Case Study โปรแกรม SmartBiz Payroll นะคะ จาก Case Study ในชีตของอาจารย์ขวัญฤดีนะคะ ในหัวข้อ 1.2 ค่ะ สามารถ Download ชีตเอกสารได้ที่ลิงก์ ที่วิดีโอเลยนะคะ หัวข้อ 1.2 ค่ะ เป็นการกำหนดอัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ 400% แต่ไม่เกิน 60,000 บาท ลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน 30,000 บาท แล้วก็มีอัตราประกันสังคมครึ่งปีแรกนะคะ 5% ไม่เกิน 750 บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีหลังก็เหมือนกัน 5% ไม่เกิน 750 บาทนะคะ เราจะกลับไปที่วิดีโอ กลับไปที่โปรแกรมนะคะทำหัวข้อ 1.2 ก็คือ กำหนดข้อระบบของอัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ ไปที่ข้อกำหนดระบบนะคะ มาตรงที่การแก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีนะคะ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นให้กำหนดค่าลดหย่อนสำหรับการคำนวณภงดนะคะ อันแรกก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ 40% แต่ไม่เกิน 60,000 บาท ดูตรงค่าใช้จ่ายส่วนตัวอัตรา 40% สูงสุดไม่เกิน 60,000 บาท อันนี้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะตาม ที่เราต้องการ แล้วก็อันที่สองก็คือลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน 30,000 บาท ก็ดูลดหย่อนผู้มีเงินได้ 30,000 บาทนะคะ ไม่เกิน 30,000 บาทนั่นเอง โอเค แล้วก็อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก 5% ไม่เกิน 750 บาทนะคะ มาดูตรงครึ่งปีแรก ตรงนี้ค่ะ ตรงการคำนวณอัตราประกันสังคม อัตราที่ 1 เริ่มจากเดือน 01 ถึงเดือน 06 ครึ่งปีแรกก็คือ เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 6 นะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม 3% แต่จาก case study บอกว่าเป็น 5% เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น 5% นะคะ ไม่เกิน case study บอกไม่เกิน 750 บาทค่ะ เปลี่ยนเป็น 750 นะคะ เราก็มาดูคำนวณอัตราประกันสังคมอัตราที่ 2 เริ่มจากเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 นะคะก็คือครึ่งปีหลังนั่นเอง เป็นเดือนที่ 7 ถึงเดือนที่ 12 เงินสมทบกองทุนประกันสังคมในอัตรา 5% ตาม case study นะคะ ไม่เกิน 750 บาท ตาม case study เหมือนกันนะคะ case study มีให้แก้เท่านี้นะคะ เป็นการคำนวณค่าลดหย่อนอัตราอื่นๆ หรือรายละเอียดอื่นๆที่ไม่แจ้งมาก็คือเหมือนเดิมนะคะ กดรายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็กด F10 บันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการกำหนดอัตราค่าลดหย่อนต่างๆตาม Case Study ค่ะ